สวัสดีครับแฟนคลับชาวระบบรางทุกท่านครับพบกับผมอาจารย์สิทธิศักดิ์พันสุระ Dr.Rail เหมือนเช่นเคยครับวันนี้เห็นคลิปนักศึกษาแบบนี้แน่นอนครับวันนี้ผมมีภาพกิจกรรมนะครับการออกสำรวจนะครับเพื่อทำคลิปการศึกษาเกี่ยวเรื่องระบบรางมาให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันเป็นบางช่วงบางตอนบางเสี้ยวนะครับเริ่มตั้งแต่ลำพูน ลำปางเด่นชัยอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์นะครับและพิษณุโลกมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปดูพวกเขากันบางช่วงบางตอนกันเลยนะครับ
ใบเดียววันนี้เราจะมาสาธิตการทอดไข่ที่ สถานีเด่นชัยกันนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่นาทีในการทอดไข่เจียวหรือไข่ดาวนะครับ It's so hot นี่นะครับเป็นการ เรามาหา crossing แบบ double slip นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่4 โมงแล้วยังร้อนเหมือนเดิมครับ
ถูกครับผม
adventure สุด
คู่กันเลย มันวางเข้าหากัน ส่วนมากมันจะเป็นแบบเนี้ยในย่านนะ
ครับ
เป็นทางตัด
ในย่านสถานีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ คือ มันจะมีตามรูปแบบต่างๆมันมีทั้งแบบเป็น crossover มากมันก็จะเป็นแบบ
ครับผม
คอสอย่างเงี้ยลองดู
ครับ นี่ไงใช่เลย อืม ใช่เลย
เนี่ยอันเนี้ยดูง่าย
แบบถ้าเราแตะฝั่งนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะไม่ทำงาน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกด
ครับ
แต่ถ้าเราเมื่อกี้เราเหยียบจาก track มันอยู่ประมาณสะพานใช่ไหม
ครับ
พอเราเหยียบตรงนู้นปุ๊บ มันจะลง
ครับ ครับผม
ตัวเนี้ยคือตัวที่ทำให้ขึ้น
ครับ
หลังจากขามาใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเรามาจากฝั่งเนี้ย
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ก็จะทำให้ลงใช่ไหม
ตัวนู้นเป็นตัวกด
ครับผม ครับตัวนี้ทำให้ลง
มันก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นลูกคลื่น ถ้ามันตกตรงไหนอ่ะ
อ๋อคือว่า
เราก็จะเอาแม่แรงไปยกขึ้น
คือ
ใช่คือ ไปปุ๊บอย่างนี้เลย
เห็นเลย
เข้ากระสอบครับ
เห็นเลยใช่
สถานีรถไฟเข้าซองอ่ะ
อืมเห็น
เข้าเก็บอ่ะ
ยี่ห้อแพนดอน
ชอบพันดอน
เราก็จะเดินดูว่า มันหลวมตรงไหนระวัง ถ้าไม่กลัวความสูงก็เดินข้างได้
ครับ
คือตอนนี้ถ้ารางมันเทข้างหน้า
ครับใช่ครับ
ก็เราก็ตัด แล้วกัน
ผมไปพักหน่อยหลบไปพักหน่อย
ตาม
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับบางช่วงบางตอนของการศึกษาเรียนรู้ภาคสนามของวิชาวิศวกรรมระบบทางรถไฟ และพ่วงถึงการได้เรียนรู้เรื่องของการซ่อมบำรุงทางรถไฟกันด้วยนะครับ และนี่คือนักศึกษาคณะ ระบบรางและการขนส่ง สาขาวิศวกรรมระบบรางครับ ส่วนคลิปเต็มๆของทุกๆกลุ่มนั้นรอติดตามครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย